สาวลาวถึงกับอึ้งเมื่อได้เห็น พระที่นั่งสุวรรณเพชร หรือว่า ปราสาท แห่งเมืองโบราณเนาะพี่น้อง กระกราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสมายเนาะบ่ว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ที่ เข้ามากด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมายเนาะกดติด ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวสมายก็มี คลิปคลิปหนึ่งเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปเนาะคือคลิป สาวลาวอึ้งเมื่อได้เห็น ประเทศไทยช่างก็ขึ้นกับมือ ก็ต้องขอโทษ ขออนุญาตไอโบหรือว่า น้องวอนเนาะ ก็ขอ เอาคลิปมา reaction เนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อผิดพลาดประการใดก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ ฝากให้กำลังใจบ่าวสมายหน่อยเด้อครับเด้อ ไปชมคลิปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวสมายจะพาไปชมคลิปเนาะว่าแล้วสาววอนจะว้าวขนาดไหนเนาะ ไปชมคลิปนำกันพี่น้อง
อ่ะถือถือ
ไปสาวอน ก่อนที่เราจะไปตรง อ่าพระที่นั่งศรีสันเพชร ขอถ่ายรูปสาวอนเนาะ โอ้งามหลาย สาวลาวใส่ชุดไทยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย อ่ะ นี่ฝั่งนี้สาวอนเห็นยังบ่
โอ้บาโบ
ฮะ
อันนี้อันนี้คือต้นมะขามอ่ะต้นอีหยัง
อันนี้คือต้นมะขาม
อุ้ยทุกคน
ต้นมะขามเป็นสาวอน
อุ้ยต้นมะขามคืองามแท้
นี่นี่ เพิ่นจะเขียนไว้ว่า
มะ
มะขามทรงต้น
ต้น
เป็นเห็นต้นมะขาม
ก็คือแปลว่าต้นมะขามนี้เป็นต้นมะขามที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงปลูกหรือว่าพระราชทานนะ
โอ้โห
ทรงต้นก็คือ ต้นมะขามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สาธุอุ้ย
ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้
เป็นบุญตาอุ้ย
ก็จะเป็นต้นมะขาม
อุ้ยมีต้นมะขามอีกแล้ว
ของพระราชินี
โอ้
ฝั่งนั้นก็จะเป็นของพระราชินี
ว้าวอันนี้คือต้นมะขามพระราชินีปลูกโอ้โหสาธุเด้อเนาะ โอ้โห นี่งามขนาดเลยทุกคนแบบแตกกิ่งก้านแบบสวยอย่างสวยงามเลยเนาะ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวขออ่านโอ้อันนี้เพิ่นลึบลึบแนนแล้วเนาะทุกคนเนาะ ป้า บ่เคยบ่เคยเห็นต้นมะขามที่
หรือว่าจะออกรบหรือว่าจะมีโหราศาสตร์นะ ก็จะมีการนี่
อ๋อ
นี่อันนี้จะลองมาจากในหนังนะขอบคุณนะ
โอ้โดยโดยเบิ่งเห็นแต่ในหนังทุกคน
ในหนังก็จะเป็นเหมือนเหมือนท่านก็จะ อ่าพระเจ้าอยู่หัวสมัยก่อนเนาะก็จะมา
อ๋อ
นั่งบนบัลลังก์
โอ้อ่าเคยเบิ่งอยู่หนังเรื่องเรื่องนี้เคยเบิ่ง
นะแล้วก็จะ
ทุกคนในละครไทย โห
คือสถานที่อย่างนี้ก็เป็นสถานที่เหมือนมีการมาถ่ายละครนั่นเนี่ย
อ๋อโดย
ละคร
อ๋อ
ที่เราได้ชมนะทำช่องสามหรืออะไรก็แล้วแต่
ทุกคนโอ้มีน้ำพุนำเนาะทุกคนเนาะ
โอ้โหอย่างงามเลย
เรา
เดี๋ยวเราจะมีทางขึ้นนะสาวรนะ
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปทางด้านในเด้อทุกคนเด้อ
เราจะขึ้นไปด้านในกัน อันนี้จะวอน เพิ่นจะบ่เอิ้นรูปปั้นเด้เพิ่นจะเอิ้นแบบ
อ๋อ
พระบรมสัญลักษณ์
โอ้ โดยสาวรบ่รู้ต้องขออภัยเด้อทุกคนแต่สาวรดีใจแรงเพราะว่าสาวรแบบว่ามีมีความแบบ คือแบบสาวรเห็นแต่เพิ่นพระองค์เพิ่นอยู่ในทีวีเนาะแล้วสาวรมีความรู้สึกแบบ
อ๋อ
ฮักนะ บอกแบบบอกบ่ถูกฮักโดยอัตโนมัติ คือแบบเห็นผลงานเพิ่นหลายๆอย่างแล้วสาวรฮักโดยแบบบ่ต้องบ่ต้อง
เหมือน
คิดหยังเลยฮักเลย
อ๋อ
โดยอันนี้คือความจริง
ทั้งทั้งที่เฮาบ่แม่นคนเชื้อชาติไทย
บ่แม่นแม่นบ่แม่นคนไทยขนาดวันที่เพิ่นนั้นเพิ่นฮ้องหยังสิ้นพระชนม์อะสาวรยัง มีน้ำตาทุกคน
อ๋อวันที่เพิ่นสวรรคต
แม่นสาวรก็บ่รู้ว่าเพิ่นฮ้องจั่งใดเนาะแต่ว่ามื้อที่เพิ่นสวรรคตเนาะคือสาวรก็ยัง มีความรู้สึกเศร้า มีน้ำตาออกทุกคนอันนี้คือเว้าจากใจเนาะขนลุกเลย
ไป
เพราะสาวรเห็นแล้วก็
อันนี้คือความในใจของสาวรเนาะ
อืม ทรงพระเจริญเด้อเนาะ
ไป
อืมสาธุสาธุสาธุ
อันนี้เป็น
งดงามหลาย
พระบรม สัญลักษณ์เนาะว่าบ่เกินบ่ค่อยเป็น
โอ้
สาวรโอ้โห
สวยงามแฮงทุกคน
คือจากที่ได้เห็นในทีวีนะสาวร
โดย
ในทีวีและและมีการแสดงหนัง
โดย
หลายอย่าง แสดงหนังหลายอย่างเนาะ แต่วันนี้นี่คือสถานที่ที่เป็นการจำลอง
โดย งดงามหลาย
ทีนี้เราจะเข้าไปด้านในกัน
โดย ไปเราเข้าไปด้านใน
บ่คิดว่าฝันนะว่าสาวรจะมีความเหมือนเอ่อ เหมือนความรักกับพระองค์ท่านเด้
เป็นดวงตาแม่น อันนี้จากใจแบบเฮาเฮาเห็นแวบแรกเฮาก่อนบ่แม่นคนไทยแต่ว่าสาวรนับถือจากหัวใจเฮาหั้นนะทุกคนเคารพนับถือเนาะทุกคนเนาะสาวรขออนุญาตกราบ
สาวรต้องนั่งลงนะสาวร
ทรงพระเจริญเนาะทุกคน
เพื่อความเรียบร้อย
ทรงพระเจริญเนาะ
เราเป็นผู้น้อย
สาธุ
คือเราเป็น เป็นสามัญชนสาวร
สาธุทรงพระเจริญ สาวรก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่ว่าขออนุญาตเนาะกราบ สาธุ เคยเคยเห็นแต่รูปบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแบบนี้ เคยเห็นแต่แบบรูปใหญ่ๆเคยเห็น แต่ว่าเป็นเป็นองค์แบบนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อ เนี่ยสาวรดีใจที่ได้กราบทุกคนสาวรดีใจหลายภูมิใจที่สุดเลย เนาะเพราะเป็นพระองค์ท่านที่สาวรแบบ มักแบบมักให้เบิ่งเบิ่งทีวีเนาะตอนนั้นเนาะแล้วเราเห็นน่ะนะเราก็แบบ มีความแบบ บ่ช่างสิเว้าทุกคนเว้าบ่ถูก แบบ ทรงแบบมี มีบุญบารมีหั้นนะทุกคน เพิ่นหั้นนะเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งเราก็แบบมีรู้ความรู้สึก
ซึ่ง ซึ่งท่านท่านมีบุญบารมีสามารถ
รักแล้ว
บรรเทาทุกข์ และก็บำรุงสุข
แม่นและและสิ่งที่ที่เพิ่นทำให้ชาวไทยบ่แม่นธรรมดาสาวรก็ก็ก็เคยเห็นในข่าวเนาะ บ่ธรรมดาเลยแล้วแบบอู้บ่แม่นแบบบ่แม่นนี่บ่แม่นธรรมดาเลยเหมือนเทวดาเลยทุกคน นี่แหละเนาะ แบบบ่แม่นแต่ชาวไทยฮักเดะชาวลาวก็ฮักอย่างสาวรนี่ก็ยังแบบเคารพฮัก เนาะทุกคนนั่นแหละอันนี้จากใจสาวรอีหลีเนาะ ขอกราบเนาะทุกคนเนาะ ขออนุญาตเด้อเนาะทรงพระเจริญเนาะทุกคน ไปเราเราออกไปด้านนอกบ่
ปะ
เราก็จะเอาเกิบ
อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของสาวรเนาะ ที่ได้มา เห็นสถานที่อันเป็นศักดิ์สิทธิ์ของสาวรนี่คือพระที่นั่งสรรเพชญนะสาวรนะ
อืมโด
คือถ้าโอกาสหน้าได้พามูหรือว่าพาครอบครัวมาให้สาวรอธิบายเพิ่นบอกว่าอีหยังคือพระที่นั่งสรรเพชญ
โดย
ซึ่งพระที่นั่งนี้ก็จำลองมาจาก อ่าเมืองเก่าอยุธยาสาวร
โอ
จะมองเห็นได้ว่าเมื่อเขาเข้าไปด้านในสาวรจะเห็นเหมือนจะเป็นแบบ
้ทุกคน
สวยงาม
สวยงามงดงามอีหลีทุกคน
นะ และก็จะเป็นนี่เหมือนเปรียบเหมือนเวลาจะทรงออกศึก
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะมาวางแผน
โดย
นะกับอ่า ขุนนางเนาะ
โอ
สาวรเนาะ
้โดย
และก็เป็นสถานที่ที่ท่านออกว่าราชการ นะฮะก็บาโบเองก็ได้พาสาวรหรือว่าสาวรเองก็พาบาโบมาเนี่ย
โดย
แล้วก็ เอฟ ซี เนาะเพิ่นเพิ่นพาเข้ามานะขอบคุณ
โดยเอฟซีโดยต้องขอบคุณเนาะทุกคนเนาะ
เอฟซีที่มีน้ำใจเนาะ สนับสนุนสาวรสองคนเนี่ยอาจจะบ่บ่ได้หูหน้าเพิ่นบ่
แม่นแม่น บ่ฮู้นะว่าแบบว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าอ่าอยากประสงค์ออกนามบ่แต่ว่าสาวรก็
บ่หูหน้าเพิ่น
อ่าเพิ่นก็ให้เฮากับบ่าวโบ้ได้มาเห็นจุดนี้เนาะสาวรกราบขอบพระคุณเนาะทุกคนแบบ เอฟ ซี คนไทยเนาะใจดีแฮงทุกคนใจดีหลาย
เป็นไดพี่น้องเนาะผู้ใดความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวสมหมายหน่อยเด้อครับเพราะว่าในระยะบ่าวสมหมายเห็นปึ๊บเออบ่าวสมหมายก็แบบว่าเขาแบบว่าสาวลาวคนนี้หรือว่าสาววอนเนาะกับไอโบเนาะเพิ่นจะอธิบายออกมาให้เบิดให้คนได้รู้คือเพิ่นมีความรู้อยู่แล้วเนาะไอโบหรือว่าสาววอนสาวลาวนี่ก็เพิ่นมาครั้งแรกเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิว้าวว้าวเนาะคือตื่นเต้นไปนำเพิ่นเนาะเฮาเบิ่งเฮาเห็นกันเนาะแบบว่าเออเพิ่นแสดงความจริงใจออกมาว่าบ่ได้ว่าสร้างแบบเฮ็ดแบบว่าเออเวอร์ไปบ่หรือว่าเฮ็ดหยังไปแบบนี้เพื่อคือเพิ่นแสดงออกมาคือแสดงออกจากข้างในจริงๆเนาะคือสาววอนกับไอโบนี่ก็เนาะเพิ่นคือรักหรือว่าฮักประเทศไทยถึงเพิ่นแสดงออกแบบนี้ถ้าคนสิแสดงบ่ออกก็สิไปอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คลิปนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจทั้งไอโบและก็ทั้งสาวอนเด้อพี่น้องก็บ่ว่าทั้ง เอฟ ซี ไอโบหรือว่า เอฟ ซี สาวอนเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆที่ว่าติดตามและรับชมคลิปเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อผิดพลาดประการใดก็เนาะฝากขอบมุกขอบคุณพี่ๆทุกทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสมหมายเนาะคลิปนี้บ่าวสมหมายก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีครับผม